เดินทางมาพี่น้อง อ่ะก็กลับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง พี่น้องปองไปสู่ขู่สู่คนครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจ้เอี้ยง Channel หลักกะประสบโชคหรือว่าคนลาฝันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิได้นำพาแฟนคลับแฟนช่องมาหยอดใส่โค้งสุดท้าย ท้ายสุดโค้งก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง FC จะมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายมื้อแลงก็สิมีสวดมนต์ข้ามปี หลายๆหม่องหลายๆบอนนะพี่น้องหลายๆหม่องหลายๆบอนหลายๆวัด ที่เพิ่นมีพิธีการ จัด งานสวดมนต์ข้ามปีมื้อแลงนี่แหละพี่น้อง FC กันหลายๆหม่องหลายๆบอนหลายๆวัดหลายๆว่า มื้อนี้แอดเองก็สินำพาแฟนคลับแฟนช่องมาตามตัวเลขสายพระสายกรรมฐานพี่น้อง FC เด้อ เพิ่นว่าเลขกรรมฐานวันนี้ปะโทปะโทปะโท สิส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง FC เอาง่ายๆว่าเลขกรรมฐานของเพิ่น เลขเอาง่ายๆว่าเลข นั่งเอาเนาะเรากันตรงๆเลยพี่น้อง FC สำหรับรูปแบบแนวทาง งวดนี้พาพี่น้องมากราบคารวะครูบาอาจารย์ครับพี่น้อง FC งวดแรกแหกมันพี่น้องหลังจากที่บ่ได้โอ้ยบ่ได้ทายกันโดนเลยเด้พี่น้องบ่ได้มาหาเพิ่นโดนละ บ่ได้มาหาเพิ่นโดนเพราะว่า ช่วงมือว่างกัน15 วันหรือเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้องเดือนหนึ่งพี่น้อง FC เพิ่นบ่อยู่เลยล่ะเพิ่นไปเขาปฏิบัติเขากรรมฐานเพิ่น สำหรับรูปแบบแนวทางงวดมหันเขาว่าโอ้ไทบ้านมองเพิ่นไปเนี่ยถือกันสนั่นพันเผือดพี่น้อง FC เลข9559นะ แต่ว่าทั้งทีมงานบ่ได้นำเพิ่นไปเนื่องจากเพิ่นไปไกลเนาะ แต่ว่าเพิ่นกลับมาเพิ่นบอกสู่ฟังว่าไป เขาถือกันเบิดบ้านว่าซั่นแล้วว่า บ่ถือแต่เสาหัว วันนี้ก็ไปตามต่อครับพี่น้อง FC สำหรับรูปแบบแนวทาง ชุดส่งท้ายปี ต้อนรับปีใหม่ครับพี่น้อง FC 5ปีใหม่มานี่ หาหลายคนหลายคนเปิดมาพ่อ หาเลขตรงจิตตรงใจหาถือเลขชอบ เลขมัก โอ้ เอาสีน้ำเพิ่นกันหน้าครับสันหามิโชคมิหมาน้ำจันพี่น้อง FC สำหรับรูปแบบแนวทางเลขสายกรรมฐานครับไปเราไปกราบคารวะครูบาอาจารย์ครับ กราบคารวะ นมัสการครูบาอาจารย์หลวงปู่ครับพี่น้อง FC ครับ มาแล้วพี่น้อง FC เป็นจังไดพระอาจารย์ไปหลายๆมือหลายๆเว้นขึ้นหอดวัดหอดว่าบ่
มันก็คือฮอดแล้วเนาะ <laughs> มันวัดเจ้าของไม่อยู่พุ่น
มันเป็นวัดเจ้าของเนาะ ไปอ้อมจังหวัดอยู่ติ
อ้อมจังหวัด
บ่ได้อยู่กับหม่อง
บ่
ก็ไปเอาง่ายๆว่า ไปหยังก็เขาเอิ้นไป
ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
อยู่ กรรมฐานช่วงปฏิบัติธรรมของ
เจละหม่องเจละบอนไปบัด
เจ้าคณะจังหวัด
คือว่า
โครงการกัน
งวดประหันเก่าหายคือว่าเฮกันสนั่นเชิญเถือก
โอ้ย
ถือขึ้นเบิดเลยติ
แล้วเป็นคือ ผู้บอกกันบ่ถือ บ่ได้ซื้อบ่ได้
ซื้อบ่ได้ติครับมันอ่านบ่พระอาจารย์เลยจังได๋
อย่างมันจ่ายเครื่องเดียวบ่คือจังได๋นี่ล่ะ
งวดนี้มี3ตัวบ่พระอาจารย์
แม่น
ฉลองปีใหม่ฝากแนวทางให้ FC หาไม่โชคไม่หมานนำกันพี่น้อง FC หลวงปู่เพิ่นก็ ให้มาไปเบิ่งตัวเลขหรือเพิ่นสิเขียนให้พี่น้อง
นะ
FC เพิ่นบอกหลายบ่ได้พี่น้องเพิ่นบ่สำบาย อากาศมันเปลี่ยนเนาะพระอาจารย์เนาะ อากาศมันเปลี่ยน บัดนี้ โอ้บ่ว่าจะพระพี่น้องเป็นได้เบิดไข้เนี่ย เพิ่นเจ็บคอเพิ่นพี่น้อง อากาศมันเปลี่ยน เวลาเพิ่นไปเขาปริวาสเขาไอ้กรรมฐานจังซี่อากาศมันยังเย็นๆจังซี่นะเพิ่นนั่งยามคืนอยู่ว่าโอ้ เย็นเยือกๆพุ่นเด้3 4คู่เด่นบอกอาจารย์ โอ้มีแต่เลขมากๆตัวนี้ มีแต่เลขงามๆพี่น้อง
ที่ทอง ยังแปดเลขสามตัว เลขสามตัว
เลข3ตัวครับ
บ่เน้น
บ่เห็นพี่น้อง FC โอ้ใจทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง อ๋อพี่น้อง FC
ซื้อได้ก็ได้ซื้อบ่ได้เลยก็แล้วไป
สิบ่ได้เอาไปว่าอาจารย์หลวงปู่แล้วว่าพี่น้องซื้อได้ก็ฝากไปหาพี่น้อง FC เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งตัวเลขผู้บาอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยสำบายพี่น้องเพิ่นเจ็บคอเพิ่น บอกแห้งก็บ่ได้เสียงก็บ่ออก
เดี๋ยวคนไทยจะติดไข่นั่นเด้
คนไข้สิติดไข้นำเด้อแล้วว่าฮะบ่เอาน้ำดอกไข่นะเอาไว้ให้พระอาจารย์ไปรักษาเอาพี่น้อง FC เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับ พี่น้อง FC ทุกท่าน นี่คือรูปแบบแนวทาง เลข ของ ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางก็จะเป็น9193ชุด3ตัวก็จะเป็น175งวดวันที่2มกราคม2569ก็คือเหลือเวลาอีก2-3มื้อนี่แหละพี่น้อง เหลือเวลาอีก2-3มื้อ เพราะว่า มันอีกก็31เลยเด้31แล้ว เหลือเวลาอีกบ่กี่มื้อ ใส่ฉลองปีใหม่พี่น้องเนาะ ลองไปพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง FC สำหรับรูปแบบแนวทาง ก็จะมี91 39 39เอาง่ายๆว่าพี่น้อง FC ทุกท่านเดี๋ยว ถ้าผู้ใดซื้อตัวนี้เดี๋ยวแอดจะกลับหัวให้พร้อมด้วยพี่น้องเด้อ จะพี่น้องเริ่มสิเด้ นี่ เดี๋ยว36ก็เป็น61ไว้น้ำแน่พี่น้อง61 36นี่แหละ 93บ่39และ91นี่พี่น้องชุด3ตัวจะเป็น175นี่พี่น้อง FC ชัดเจนว่าแบบนี้พี่น้อง FC รูปแบบแนวทาง นี่พี่น้อง FC กลับแอดเองกลับหัวไปให้พ่อพี่น้อง FC ก็จะเป็น ผู้ใดซื้อ91กับกลับเป็น61ไว้น้ำแน่ผู้ใดซื้อ39ก็กลับเป็น6ไอ้36ไว้น้ำแน่นะพี่น้อง FC เพราะว่าแนวทางของเพิ่นชุด2ตัวจะมี2ชุดแล้วก็3ตัวหางเดียวพี่น้อง FC หาโชคหามานับกัน ฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง FC ปวดเสียงไอคอกคอกอยู่พี่น้องแล้วเจ็บคออะไร ก็บ่มีเสียงเอาพี่น้องโชคมานำด้วยครับพี่น้องกับรูปแบบแนวทางของพระสายกรรมฐาน โชคมานำด้วยครับพี่น้อง FC ครับ